เกษตรกรกันหน่อยนะคะ ห้าพัน บาทปรากฏยังคงมีปัญหาเกิดขึ้นหลายอย่างทีเดียว มีคนที่ไป ทำเรื่องเนี่ยแสนกว่ารายชื่อที่พบว่าเป็นคนที่เสียชีวิตแล้ว
ค่ะ อืม
อันนี้กำลังพิจารณาอยู่นะคะว่าจะมีการส่งมอบเงินเนี่ยให้กับทายาทด้วยหรือไม่ ในขณะเดียวกันมีอีกมากกว่า เก้าหมื่น รายชื่อค่ะที่พบว่าเป็นข้าราชการที่ทำอาชีพเกษตรกรด้วยนะคะ ปรากฏเรื่องนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ออกมายืนยันชัดเจนว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทค่ะ นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวระหว่างการตรวจเยี่ยมธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าธกสที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะคะในการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกร ห้าพัน บาทเป็นเวลา สาม เดือนถึงกรณีที่มีข่าวว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะจ่ายเงินให้กับข้าราชการที่มีอาชีพเสริมเป็นเกษตรกรประมาณ เก้าหมื่นหนึ่งพัน รายนายอุตตมะบอกว่าหากเป็นข้าราชการมีเงินเดือนตอบแทนตรงนี้ไม่เข้าเกณฑ์ซึ่งเกษตรกรที่จะได้รับเงินเยียวยาเนี่ยมีรวมแล้วประมาณ สิบ ล้านรายด้วยกันค่ะ
ค่ะส่วนทางปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คุณอนันต์สุวรรณรัตน์ก็บอกไว้นะคะว่าจากการหารือกันกับกระทรวงการคลังและคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้เงินกู้หนึ่งล้านล้านบาทกรณีข้าราชการที่ทำอาชีพเกษตรจำนวน เก้าหมื่นหนึ่งพัน รายเห็นว่าข้าราชการถือว่ายังได้รับเงินเดือนปกติไม่สมควรได้เงินเยียวยาค่ะเพราะว่าเป็นเงินกู้ที่รัฐบาลมีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือความเดือดร้อนกรณีประชาชนได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า
ค่ะทางรองผู้จัดการธกสนะคะคุณกษาบเงินรวงก็พูดถึงกรณีที่ธนาคารได้นำข้อมูลเกษตรกรไปตรวจสอบกับข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยพบว่ามีรายชื่อผู้เสียชีวิตมากถึง หนึ่งแสนเก้าพัน รายค่ะตรงนี้เองธนาคารจะส่งข้อมูลกลับไปให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์พิจารณาว่าจะจ่ายเงินให้กับทายาทของผู้ที่เสียชีวิตหรือไม่นะคะ
ค่ะถ้าเกิดว่าเราไปดูความคืบหน้าการโอนเงินเยียวยาเกษตรกรทางธนาคารมีการโอนเงินให้เกษตรกรรอบแรกไปแล้ว สามล้านสองแสนรายนะคะแต่ว่ายังมีอีก หนึ่งแสนรายที่ยังโอนไม่ได้เพราะไม่มีบัญชีเลยขอให้ไปเร่งตรวจสอบหน่อยแล้วแจ้งเลขบัญชีผ่านทาง
ค่ะ
ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ค่ะสำหรับการโอนเงินให้เกษตรกรรอบสองอีก สามล้านห้าแสนรายจะเริ่มจ่ายในวันนี้นี่แหละเกษตรกรชุดสุดท้ายที่เพิ่งลงทะเบียนใหม่อีก หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่น รายจะจ่ายเงินได้ในวันที่ สามสิบ และ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมค่ะ
ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เปิดให้อุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกรได้จนถึงวันที่ ห้า มิถุนายนนะคะสามารถไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการเกษตรและสหกรณ์จังหวัดทุกๆจังหวัดเลยค่ะ